กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องธรรมะเกมมิ่งนั่นเองแล้ววันนี้ผมก็ได้มีสิทธิ์มาเล่น Valorant นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลง Warzone หน่อยเพราะว่ามัน Warzone รู้สึกมันเบื่อๆนะแล้วก็วันนี้ผมก็จะกลายมาเล่นกับพี่ผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย เบอร์หนึ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Exactly.
อย่างแรกซื้อปืนอะไรดีปืนพกอะไรดีอะโหเงาสะท้อนอย่างเท่อย่างสวยนะ
Calm down man เป็นคนที่พูดมากจริงๆชีวิตจังเลย
เฮ้ยไม่ปิง
เดี๋ยวจะไปกระโดดเลยกระโดด
ไม่ปิงหรอก
ปิงไหมปิงไหมไปดูดูดูปิงไหมปิงไหม
ได้
Reloading.
หายปิงยังวะ test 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 กับ test test test
ว่าไม่น่าปิงกันละ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ตัวตุดตูดเนี่ย
ยังไม่ลืมซื้อ skill ไป skill โอ้โห
แอะ
เฮ้ย ยากเย็นยากมาก
ได้ยังวะได้ ทุกคนครับกดยอมแพ้
ดันนี่เลยวะ นี่ตาม
นะเฉย
เฮ้ยแม่งเอ้ย
แผลอีกแล้ว
เข้าไปนะน้อง
โคตรเวอร์อะ
วิดีโอ253นี่แมงปัญญาอ่อน
กูฆ่า6 ตัวแล้วกูรู้สึกดีใจ
มันรู้ map อะเอ้ยมันรู้
Point.
map เว้ยไม่งั้นมันไม่มาอ้อมหรอก
มันรู้มันรู้มันรู้
ก็ไอเวล200มันน่าจะเล่นมาเยอะจัดอะดูทรงแล้วเนี่ย
ไม่รู้เลยว่าจะดักตรงไหนดี
เอ้ย เอ้ย กดทิ้งสไปไงวะ
ไหน
ฮะกดสี
เออกด G มั้งเออกดอะไรไม่รู้กด G มั้งลองกด G สี่เหรอ
อ๋อ
สีดอกเหรอ
กดต้องสื่อสไปอ่ะ
นี่พูดขึ้นมา
เอาไปเดี๋ยวมันสไปมา
เอา
Let spike
โยนปืนเล่นแล้วปัจจุบันเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะอ้อมมาทางขวาหน่อยอ่ะ
Okay. Enemy spotted. A.
เฮ้ยเอมีนะ
Careful now.
พี่จอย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 
Reload. Reloading.
อุ้ยโอ้โหหัวแตกเลย
โคตรคมอยู่ไหนวะกูยังหาตัวแม่งไม่เจออุ้ยอุ้ยแฟด
มึงจะคมไหมไหนวะครับจริง
Going up.
การเล่นแบบคมคิดได้ไหมยัง ถ้าตอนนี้แพ้ก็ครอชเลยครอช
มาว่าอยู่ขวาหมดเลยดิ
มามาลองอยู่กันวะ
I've got your trail.
เฮ้ยมาวะ
โอ้โห reload อยู่
ตายอุ้ยเชี่ยโดนอะไรวะชิบหายแล้วไอเวล 200 มา
Last player standing.
หายแล้วตอนมา
โอ้โหส่งโอ้ย เอ็มเปมาโนกาโมชิโน แป
โอ้ยแบบ
โอ้โห
ม อุ้ยมามันมาเมื่อกี้มันเดินตามมาละ
ดูที่แสบตา
ใช่ไหมนั่นเดี๋ยวมาละ
โอ้โหเออเวอร์จัด
ขี้แตก โดนดูดเข้าไปแตก
ชักก่อนยิงนะครับ ต้องชักปืนก่อน
ลา
โอ้
ยิง
ก่อน ลาก่อนครับเชิญเรา
ไอ้ไง
Defenders win.
มาเล่นเต็มที่กันดีกว่าไหม
โอเค
มาแล้วมาแล้วแต่กูว่าน่าจะแพ้แหละเพราะว่าน้องกูก็ไม่ค่อยได้เล่น
แล้วก็จบกัน ไป อ่ะ